ฟอร์มวงใหม่ไง เลือกวงที่เป็นสไตล์ตัวเองด้วย
น่าจะเป็นคีย์บอร์ดใช่ปะ
ใช่พี่ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเกมอะพี่
ออโต้ จำเราไม่ได้จริงๆหรอ
คุยเองเหรอ
เฮ้ย เล่นเพลงที่เล่นได้ดีกว่าไหม
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ ไม่มีสักโต๊ะเลยจะเล่นทำไมวะเนี่ย
พวกเราอาจจะต้อง learn from the best
ที่เนี่ยนะ โคตรพีค มีแต่พวกเทพๆแบบที่ได้ไปเล่น
เราจะไปกรุงเทพกัน
แอบหลบมาอยู่นี่อีกแล้วเนาะ ไม่รู้ติดใจอะไรสะพานนี้นักหนาเนาะ
ซอนชอบลมอ่อนๆ น้ำไหลเอื่อยๆของแม่ปิงอะพ่อ นี่ขนาดสมัยนี้รถเยอะนะ ซอนยังชอบเลย
ก็ดีแล้วล่ะลูก คนเราบางทีมันก็ต้องมีที่ที่ไว้ปล่อยใจบ้างอะ
พ่อ ถ้าพี่ออโต้เขาไม่กลับมา เรื่องร้านอะ เดี๋ยวซอนดูแลต่อให้เองนะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งลูก ช่างมันเถอะ อะไรจะเกิดก็เกิด
ไม่ได้ดิพ่อ ร้านเรามันต้องไปไกลให้มากกว่านี้ ซอนจะทำให้ได้
ก็เคยคิดไว้ ความหมายของชีวิตคือเส้นชัย มุ่งมั่นเดินไป ถึงแม้เดียวดายไม่เคยจะสน เชื่อในตัวเอง ใครขวางใครปรามไม่ฟังสักคน ไกลเพียงใด ต้องไปให้ถึง จนมาได้รู้ สิ่งสำคัญไม่ใช่เส้นชัย แต่คือเส้นทางและความสัมพันธ์บนเส้นทางนั้น เก็บประสบการณ์เรียนรู้ทดลองจะล้มก็ช่างมัน ในวันหนึ่ง คงได้รู้ อยู่บนที่สูงที่บนสุดแล้วยังไง มันไม่ใช่ความหมายไม่ต้องเป็นเหมือนใครจะตีกรอบไว้ทำไม ลองให้รู้ไปเลยผิดถูกจะได้รู้ได้พิสูจน์ว่าความจริง เราทำได้แค่ไหน ก็ว่ากันไป เพราะชีวิตเรามันต้องอิมพรไวส์กันหน่อย
อ่าถอยมาพ่อ
น้ำหมูไม่ไปด้วยกันจริงๆเหรอ
อืม กรุงเทพอะไม่ไปหรอก โจทย์เยอะ
น้าไปติดหนี้ใครเขาไว้หรือเปล่า
เฮ้ยนี่เรื่องเงินนะไม่เคยเป็นข่าวแต่ถ้าเรื่องสาวเนี่ยเป็นข่าวทุกวัน <laughs> ไม่อยากมีเรื่องกับอีแก่ที่บ้าน
Hello.
อืม
Are you ready?
โอ้
ได้บอกพี่ขวัญเขาแล้วใช่ไหมเนี่ยว่าเราไปกันแค่สองวันอะ
ไม่รู้ฟังผิดเป็นสองอาทิตย์หรือเปล่า นี่เอาอะไรไปเยอะแยะเนี่ยนอนนู้นแค่คืนเดียวเองนะ
นี่ของใช้จำเป็นทั้งนั้น ในนี้ก็มีแค่เสื้อผ้าชุดชั้นใน แล้วก็พวก skincare makeup ไดร์เป่าผม แล้วก็ที่รีดผ้าแบบพกพาเผื่อชุดมันยับจ้ะ ทำอะไรอ่ะ
หมอนกับผ้าห่มเนี่ยนะ ไม่ได้ไปกางเต็นท์เอาไปทำไม
ก็ ผ้าห่มผืนนี้ฉันติดเอามานี่เลย
แล้วหมอนนะ
ก็เผื่อหมอนที่โรงแรมมันสูง ฉันนอนแล้วมันจะปวดคอ
เลือกเอาสักอย่างหนึ่งอะ หมอนหรือผ้าห่ม
ทำไมฉันต้องเลือกด้วย
ก็คนอื่นเขาไม่มีที่ว่างจะวางของแล้วเนี่ย
นี่เดี๋ยวเหยิบให้ก็ได้
เดี๋ยวเราเอากระเป๋าเราไว้บนตักก็ได้
นะ ฝัน เลือกสักอย่างผ้าห่มเชื่อนะ
น้าหมูแต่ถ้านอนหมอนสูงมันปวดคอนะ ทรมาน
ฝากหน่อย
ได้ได้
ไป
เปิดเพลงได้ปะ
อืมได้ดิต่อบลูทูธมาเลย
เมื่อได้เดินย้อนเว
ฉันชอบเพลงนี้อ่ะ
กลับไปในวันนั้น
อาจเพราะว่าเพลงที่ได้ฟัง มีความหมาย มากมายเพลงที่ทำให้รู้สึก
เขียนขนาดนี้ได้ไง
เพลงที่ทำให้นึกภาพเธอได้อีกครั้งเพลงที่ทำให้ฉันเศร้า
คือเพลงที่ทำให้เรา ยิ้มไปด้วยกัน
โอ้ ภาพเธอก็ยังคงอยู่ตรงที่เดิม โอ้ ไม่ยอมให้ใครได้เข้ามาเพิ่มเติมที่ว่างข้างๆฉัน เว้นให้เธอเท่านั้น
บนถนนที่ยังอีกไกล อยากมีเธออีกครั้งได้ไหม ทางที่ดูแสนไกล ยังมีความหมายถ้าเธออยู่กับฉัน
อยากมองเธอไม่ยามหลับไหล
ไร้สาระ
ปล่อยให้ฉันเป็นคนขับไป
เพลงเดิมที่คุ้นเคยในหัวใจ เธอยังคงร้องมันอยู่บ้างไหม
ในตอนนี้
ไม่เล่นด้วยเลยอ่ะ
ฉันยังคงหาคำตอบ ว่าสิ่งที่ทำหาย จะย้อนคืนมาได้หรือไม่ อยากกลับไป เหมือนเดิมอีกครั้งโอ้
หืม ร้องเพลงจนคอแห้งแล้วแวะซื้อน้ำกันก่อนปะ
ดีเหมือนกัน นั่งฟังจนปวดฉี่ไปหมดแล้ว
โอเค มีปั๊มอยู่ข้างหน้าพอดีเดี๋ยวแวะปั๊มกัน
จะซื้ออะไรกินไหม
เอาเลยไม่เอาอะ
งั้นฝากรถหน่อยแล้วกันนะ
อืมเราซื้อมาฝาก
อืม เฮ้ย ไม่ได้กินตั้งนานอะ ตอนเด็กนี่ติดมากเลยรู้ป่ะ
รู้ดิ ก็ สมัยก่อนเราเวลาต่อแถวซื้อขนมที่โรงอาหารก็เห็นเธอซื้อตลอดไง
เอาจริงๆปะอย่าไปบอกใครนะ ตอนเด็กอะ รู้สึกว่ากินอันนี้แล้วก็เล่นกีตาร์เก่ง ได้กินทุกวันเลย
เราขอชิ้นหนึ่งดิ
อืม อืม
Thank you
ไม่เป็นไรอ่ะ มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ให้มาให้กลับไม่โกง ปะ
อืม เบอร์เกอร์นี่กลิ่นดีมากเลยอ่ะเหมือนย่างควันไฟจริงๆอ่ะ
ไม่น่าจะใช่กลิ่นเบอร์เกอร์แล้วล่ะ
เฮ้ย
ได้เติมหม้อน้ำบ้างหรือเปล่าอ่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
อ่ะ ขอโทษ ซอนไม่รู้อ่ะ
แล้วเราจะเอาไงต่ออ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราโทรเข้าศูนย์เราให้เขาเอารถมาลาก
โห กว่าจะมา
งั้นเดี๋ยวกูเดินไปตามช่างมาให้แล้วกัน เมื่อกี้เพิ่งขับผ่านอู่มา
เป็นไรเปล่าเนี่ย
ได้อยู่
บอกแล้วใช่ไหมว่าของที่เอามามีแต่ของใช้จำเป็น
มาเดี๋ยวเราทายให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทายเอง
เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับผม งั้นเราไปต่อกันดีกว่า เดี๋ยวเราขับเอง
เรา มันต้องอิมพรไวส์กันหน่อย